ละครสั้นเรื่อง รักที่ผิดทาง รักมีสองแบบ ทั้งแบบที่ดีและแบบในทางที่ผิด อยู่ที่ว่าพวกคุณจะเลือกทางแบบไหน รักในวัยเรียนมักไม่สมผลสำเร็จเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกกันแบบไหน
โอ๊ยหนู ทำไมหล่อจ้าขอเพชรหน่อย
เอ๊ะข้าขอเฟซหน่อย เอ๊ะ ข้าขอ เอ๊ะฮัลโหล
ขอเพชรหน่อย หล่อเวอร์ หล่ออะ
เออมึงเมื่อวานอะคนที่มึงเจอมาเป็นไงบ้างหรอ
ก็คุยกันแล้วนะ
แล้วได้คบยังอ่ะ
ยังก็คุยกันอยู่เขาน่ารักดีนะ
โอ้ยแล้วมึงไม่คบเลยล่ะจับทำผัวเลยสิ
โอ๊ยเวอร์ปะ
มึงจะคุยนานทำไมล่ะคบไปเถอะ หล่อจะตายน่ะ
เออ
แกงเรามันเสียดายนะคนแบบเนี้ย
โอเค เดี๋ยววันเนี้ยถ้าเจอเขาอีกนะจะเดินไปก่อนเลย
พาเขาเข้าห้องเที่ยวด้วยล่ะ
แค่
แรดเวอร์ เออปังอ่ะ มึงเลิศนะเพื่อนเราอ่ะ
ผู้หญิงที่มึงเจอเมื่อวานเป็นไงบ้างวะ
โคตรสุดยอดเลยว่ะเข้าใจไหม
รู้เปล่าเว้ย
กูวางแผนไว้แล้วเว้ยกูเนี่ยมันนักล่าแต้ม
จริง
จำเลยนะ
เดี๋ยวกูล่อแม่ง ว้าว มันต้องอย่างนี้
เบื่อจังโทรหาหวังดีกว่า ฮัลโหลหวังเสาร์อาทิตย์นี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านอ่ะ มาเล่นบ้านเราป่ะ จะมาชวนทำงานอะไรอย่างนี้ โอเค ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย หึ ไอ้หวังมาแล้ว มาแล้วเหรอ
เปิดตู้เลยครับเปิดตู้เลยครับ
มา
ต้องปิดด้านครับ
เนี่ยขายสินค้า280ชิ้น
อ้าวเจอไหมเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอู้
น่ารักดีนะ
อืม
เธอแอร์มันร้อนอ่ะ
มันเป็นเพราะภาวะโลกร้อนไงใช่ช่วงนี้มันมลพิษไง ใช่ไหม
เข้าไป
ไปครับไป อู้
เฮ้ย เธอ เขาท้อง
เดี๋ยวเธออายุ18ใช่ไหมล่ะ
17
ชิบหายแล้ว
ถ้าพ่อกับแม่เขารู้จะทำยังไง
โอ้พ่อกับแม่กลับมาบ้านแล้วลูก
โอ๊ย
อุ้ม
นี่มันใครเนี่ย
ใครอ่ะอุ้ม
แม่
เฮ้ย
เรามีเรื่องต้องคุยกันยาวแล้วงานเนี้ย
แม่
คุณใจเย็นๆก่อนนะฟังลูกก่อน
แม่ฟังหนูก่อน
นี่ลูกพาใครเข้าบ้านเนี่ย
อันนี้แฟนหนูแม่
แกมีแฟนในวัยเรียนอย่างนี้นะอุ้ม
แม่ หนูมีอะไรจะบอก หนูท้อง
ฮะ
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 คุณนี่ลูกท้องในวัยเรียน
อยากจะเป็นลม
จะทำไงกับอนาคตลูกดีเนี่ย
อย่างแรกย้ายโรงเรียนก่อนเลย
คุณแต่นี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ สังคมเขาไม่ยอมรับแน่นอน
เดี๋ยวผมขอคุยกับผู้ชายก่อนหนุ่มอายุเท่าไหร่
18ครับ
พ่อแม่ทำงานอะไร
แม่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟครับ พ่อผมเป็นแขก
เอ้าเหมือนมุกเลยนะเนี่ย ว่าแต่มีปัญญาเลี้ยงลูกกูได้ไหม
ผมก็หาเช้ากินค่ำครับพ่อ
ได้งานวันละเท่าไหร่
เป็นพาร์ทไทม์ครับ
เท่าไหร่
ก็ราวๆสูงสุดก็ประมาณ 3,000 ครับ
คิดว่าจะเลี้ยงยาเลี้ยงลูกพ่อได้ปะ
แต่ก็ พ่อใจเย็นก่อนนะครับ มันอาจจะเป็นที่ตรวจโควิดก็ได้ครับ
ที่ตรวจโควิดพ่อมึงอะงั้นมึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้ไป
แม่เราที่แกท้องไม่ได้นะ แล้วถ้าคนอื่นรู้อ่ะ จะเป็นยังไง บ้านเราจะเสื่อมหมดนะลูก แกออกจากบ้านเราไปเลยนะ ไปให้พ้น
คุณใจเย็น
แม่
คุณ
จริง แล้วก่อน เฮ้ยอุ้มนี่นะ สวัสดีพาบ้าน สวัสดีเพื่อน
เจน่าเราปัดฉิวแล้วนะ มางานปัดฉิวแล้วด้วยนะ
เราจะมางานแฟนฉิงพวกเธอนะ แต่ว่าเราไม่น่ามีลูกในวัยเรียนแบบนี้เลยอ่ะ มันทำให้เราเสียอนาคตมากๆเลย
มีเขาแล้วมันก็ตั้งใจเลี้ยงเขาให้ดีนะ
อืม มันพลาดไปแล้วอ่ะเนาะทำไงได้ แต่เราสัญญานะ ว่าปีหน้าเราจะมางานปัจฉิมพวกแกให้ได้เลย
โอเคเพื่อน
บ๊ายบายนะ
เจอกัน
บาย